เลือกไม่ถูกใช่ไหมว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะคะสำหรับตัว Everest 7 ที่นั่งเรามีให้เลือกถึง 7 รุ่นย่อยนะคะแล้วก็มี 8 รุ่นย่อยเลยด้วยกันนะคะมีตัว Everest Trend นะคะก็คือเป็นตัวนี้นะคะตัวเริ่มต้นนะคะราคา 1,397,000 นะคะตัวสปอร์ตนะคะ Sport Package เนาะไทเทเนียมขับ2ไทเทเนียมขับ4นะคะ Everest Wildtrak และแพลตินัมนั่นเองนะคะมี Special Edition เพิ่มมาอีกรุ่นหนึ่งด้วยนะคะสำหรับใครที่กังวลใจเอ๊ะออกรุ่นไหนดีคุ้มที่สุดนะคะลุงมาตัวเริ่มต้นให้ก่อนเลยนะคะ1,397,000ตอนนี้เรามีราคาพิเศษเหลือ1,249,000ลดราคาจากราคาตัวรถไปแล้วนะคะ 148,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับใครกลัวไม่คุ้มต้องคันนี้เลยนะคะคุ้มแน่นอนค่ะหรือใครอยากจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% เราก็มีให้นะคะอันนี้ได้ชุดแต่งฟรีเลยนะคะเป็นราคาพิเศษนะคะ1249ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะลูกค้าก็จะเห็นนี่นะคะชุดแต่ง Victor แบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากจะได้ชุดแต่งนะคะแต่ว่าไม่อยากเสียเงินแนะนำโปรนี้เลยนะคะนี่ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะดีเซลแบบ 170 แรงม้านะคะให้แรงบิดมาถึง 405 นิวตันเมตรนะคะเป็นเทอร์โบเดี่ยวพละกำลังสูงนะคะขับต่างจังหวัดได้ขับในเมืองได้นะคะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันหรือว่ากินน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 13-15 กิโลลิตรนะคะอุปกรณ์ที่ได้จากโรงงานมาก็จะมีตัวไฟหน้านะคะและตัวเครื่องยนต์ทั้งหมดนะคะเรารับประกันให้ 5 ปี 150,000 กิโลฟังทันไหม นะคะด้านหน้านะคะเป็นไฟ multi-reflector มีไฟ daytime ที่ส่องสว่างกลางวันนะคะตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะตัวนี้เป็นแบบ auto ไม่ว่าจะเป็นหันซ้ายหันขวานะคะตัวนี้ก็จะหักตามพวงมาลัยเลยนะคะติดตามองศาล้อนั่นเองค่ะสำหรับตัวชุดแต่งที่เราเพิ่มเติมเข้ามานะคะก็จะเป็นชุด Victor นี่นะคะ เราจะใส่ชุดแต่งเข้ามาทั้งเซตนะคะตัวเดิมเราจะถอดออกไว้ให้ลูกค้านะคะไว้เป็น spare นั่นเองค่ะสำหรับตัวไฟ LED ด้านบนนี้นะคะเราติดตั้งเพิ่มได้เราต่อเข้ากับกล่องฟิวส์นะคะตัวนั้นก็ประกาศไม่ขาดใช้ได้ปกตินะคะสติกเกอร์ตรงนี้นะคะเป็นตัวสติกเกอร์นะไม่ใช่ทำสีมานะคะแปะสติกเกอร์เข้าไปถ้าเราเบื่อเราก็แกะออกได้นะคะสำหรับตัวกระจังด้านหน้าตกแต่งเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะเว้นกล้อง360องศานะคะ วันนี้ไม่มีกล้องนี่หว่า สำหรับการตกแต่งนะคะด้านหน้าก็จะตกแต่งแบบสีดำเงาแบบนี้นะคะสำหรับตัวสติกเกอร์ตรงนี้ลูกค้าใส่เพิ่มเติมเข้ามาได้ค่ะแล้วก็ไฟ LED นะคะตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้สีส้มหรือสีขาวตัวนี้เราต่อเข้ากับกล่องฟิวส์นะคะตัวนี้ก็ประกันไม่ขาดยังใช้งานได้เหมือนเดิมลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะคะก็ใช้งานประกันนะคะหรือ warranty ยังครบ5 ปี 150,000 กิโลเหมือนเดิมนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเริ่มต้นที่ลุงบอกเลยนะคะใส่ชุดแต่งเข้ามาเหมือนตัวท็อปไหมเหมือนเลยใช่ไหมมาดูด้านล่างกันนะคะด้านล่างนะคะตัวสเกิร์ตตกแต่งมาเป็นสี two-tone ค่ะก็จะเป็นสีขาวตัดสีดำแบบนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็ไฟ Multi-reflector ตัวนี้เป็นไฟตาแมวนะคะ ที่ให้มากับตัวชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ เป็นพัดลมไฟฟ้าระบบ delay เหมือนกันนะคะ แบตเตอรี่ตัวเริ่มต้นของเราให้เป็น AGM แล้วนะคะ แบบ 80 แอมป์ตัวนี้รับประกันให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ พร้อมใช้งานมากๆสำหรับใครที่แบบว่ากังวลใจที่ลุงบอกเลยนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้หรือเข้ามาดูที่รถได้ค่ะเอ้ยที่โชว์รูมได้เรามีรถให้ทดลองขับนะคะ ลุงก็จะอยู่นี่นะคะ ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ หรือว่าอยู่กัลปพฤกษ์นั่นเองนะคะ มาเจอกันได้ที่นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างตัวรถกันนะคะ ตัวนี้ให้ล้อแม็กนะคะ มาหล่อๆแบบนี้แล้วจากโรงงานนะคะ ยางจะเป็น 255 นะคะนี่นะคะ ขอบ 18 เลยนะคะ แล้วก็ลายแม็กใครไม่ถูกใจก็เปลี่ยนได้นะคะ หล่อมากนะคะปุ๊บช่วงล่างนะคะ เป็นปีกนกอิสระ 2 ชั้นเสริมที่ระบายความร้อนนะคะดิสเบรก4ล้อพร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้นะคะ แก้มข้างระบายความร้อนได้ดีตัวฐานล้อเราขยายออกมาอีก 50 มิลนะคะ ทั้งสองข้างสองฝั่งเลยทำให้ตัวรถเราบึกบึนและใหญ่โตมโหฬารขึ้นนะคะ ด้านหน้าจนถึงท้ายรถนะคะ อยู่ที่ 5.3 นะคะนะคะอ้าวถ้าเป็นตัวเอเวอเรสต์เป็น 4.9 ขอโทษทีค่ะ ถ้าเป็นกระบะ 5.3 นะคะก็ค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับค่ายอื่นก็จะกว้างนะคะ แล้วก็ตัวรัศมีวงเลี้ยวเวลาเราใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็วงเลี้ยวแคบนะคะ ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับสไตล์การตกแต่งคันนี้ก็จะมีแรปหลังคาดำขึ้นมาฟึบนี่ด้านบนนะคะแรปหลังคาดำมาเลยครึ่งคันแล้วหลังคาเรามีแต่ว่าไม่ยกสูงนะ แต่ว่าใช้งานรับน้ำหนักได้ 250 โลเหมือนกันนะคะ กระจกลามิเนตเหมือนกัน แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย แล้วก็เบ้ามือจับเราใส่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเราเป็นแบบวัดลิงก์ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะคะ หรือว่าเวลาเราขับขี่นะคะ เราก็เน้นความสะดวกสบายความอเนกประสงค์ความนุ่มนวลใช่ไหมคะ วัดลิงก์นะคะ ช่วยในเรื่องเกาะถนนได้ดีนะคะ แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่นะคะ นุ่มนวลปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับตัวถัง AdBlue นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเติม AdBlue นะคะ แบบ 18.5 ลิตรเห็นไหม แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัวดีเซลนี่ค่ะ AdBlue 18.5 ลิตรน้ำแล้วก็ดีเซล 80 ลิตรทุกคน เสียงแบบอยากให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นถนนใหญ่ที่แบบว่าลุงถือกล้องถ่ายเองแล้วก็สมาธิและสติต้องมีด้วยนะ <laughs> โอเค เรามาดูที่ตัวท้ายรถกันนะคะ ตอนนี้ใส่ชุดครอบด้านหลังมาเป็นสเกิร์ตนะคะสี two-tone เห็นไหมตัดสี two-tone มานะคะ เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกติถามว่าเทียบสีแล้วมีความใกล้เคียงกันไหมใกล้เคียงกันประมาณ 80% นะคะ เพราะว่าสีด้านบนจะออกเป็นขาวมุกด้านล่างจะขาวขึ้นมาหน่อยลองลูกค้าลองสังเกตดีๆนะคะ นี่คือชุดแต่งลูกค้าถ้าซีเรียสมากๆนะคะ ก็ให้เน้นแต่งเป็นโทนสีเข้มนะคะ จะได้แบบไม่เห็นชัดเนาะนี่ก็จะพูดกันตรงๆบอกกันตรงๆนี่แหละค่ะนี่มาดูใกล้ๆนะคะ ตอนที่ช่างทำนะคะเขาก็จะมีการ เอาสีไปเทียบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้เหมือนกันทั้งหมดลุงแนะนำเป็น wrap สติกเกอร์นะคะ ทั้งคันเลยนะคะสำหรับตัวไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ signature เนาะแต่เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แต่ด้านหน้าไม่มีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็มีกล้องกะระยะจอดให้ค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนไล่ฝ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 แต่ตัวนี้เป็น manual นะคะ เราก็ต้องกดนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ถ้าเราจะใส่โช้คก็ใส่ได้นะคะ หรือถ้าเราอยากจะเป็น manual ธรรมดาแบบนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินเพิ่มก็ได้นะคะคันนี้ก็ใส่พรมเข้ามาด้วยเด้อนะคะ นี่นะคะรอดูๆเลยนะคะ7ที่นั่งของเรานะคะ คุ้มค่าและปลอดภัยและประหยัดมากๆเลยค่ะเวลาปิดเราก็ปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใส่โช้คเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าใส่ตรงฝาท้ายนะคะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ ปิดได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็อาจจะใช้แรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง นี่นะคะ เป็น manual อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันนะคะ ในรุ่นของตัวเทรนค่ะ ถ้าเราถือกล้องถ่ายเองเราก็จะเดินไปเรื่อยแบบนี้นะ ตอน 2 และตอน 3 ปรับพับราบลงไปประตูเป็น smart keyless ค่ะ smart keyless อย่างไรนะคะ เราสอดมือเปิดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราไม่ต้องปลดล็อกละนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยเนาะตัวนี้ก็แอร์แบ็กให้มา7ลูกพร้อมใช้งานมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะ ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็จะปรับมือนะคะ แล้วฝั่ง คนขับก็จะเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบไฟฟ้านะคะ มี cruise control ให้ตั้งค่าความเร็วได้นะคะขับต่างจังหวัดชิวๆไปนะคะ ขวามือเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะแล้วก็ปุ่ม push start อยู่ขวามือค่ะ ตัวนี้เป็นแผงไฟนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะ แล้วก็ตัวไฟ auto นะคะนี่นะคะ ตั้งตัว A ไว้จะเป็นไฟ auto ตัวนี้ก็ปรับตั้งค่านะคะ แสงไฟที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลำแสงนั่นเองนะคะ ลองกด push start หนึ่งครั้งไฟเขียวจะขึ้นแบบนี้กุญแจอยู่กับตัวนะคะ จอหลังพวงมาลัยก็ขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายสำหรับจอกลางนะคะ จะเป็นแบบ Sync 4ค่ะ เป็น touch screen ภาพสีภาษาไทยเช่นกัน นี่นะคะ auto start stop เรามีนะคะ แล้วก็แท่นชาร์จไร้สาย แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า นะคะ และนี่ก็คือภายในนะคะ ของรุ่นของตัวเริ่มต้นก็คือตัว Everest ตัว Trend นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังเลือกไม่ได้นะคะ หรือว่ายัง คิดดูก่อนนะคะ ลองนะคะ เทียบราคาได้นะคะ ใครที่ตัดสินใจเป็นฟอร์ดแล้วลุงแนะนำนะคะ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ตที่ออปชั่นมาจากโรงงาน หรือว่าตัวเทรนที่เป็นราคาพิเศษแบบนี้เลย